วัสดีค่ะเพื่อนๆชาวพฤษภลัคนาพฤษภนะคะหมวดหมู่นี้เป็นการพยากรณ์ดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับคนโสดดูได้ทั้งโสดสนิทแล้วก็ไม่สนิทนะคะเป็นการพยากรณ์ประจำเดือนสิงหาคมปี 2566 สำหรับชาวพฤษภลัคนาพฤษภนะคะคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายนกวางก็ได้จับไพ่ขึ้นมาแล้วนะคะ5ใบสำหรับคนโสดต้องเรียกว่าโสดแบบมีตัวเลือกเข้ามานั่นแหละแต่คุณไม่ได้มีบทที่จะเลือกใครในช่วงนี้นะก็น่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่เข้ามาแบบผิวเผินผ่านๆนะผ่านเข้ามาแล้วก็ผ่านออกไปแล้วพฤษภคุณก็ไม่ได้ยึดติดกับใครไม่ได้รู้สึกว่าคุณจะต้องรีบในเรื่องความรักในช่วงนี้ก็ยังไม่มีใครใช่นะต่อให้เรานั้นยังเปิดโอกาสให้กับตัวเองในเรื่องของความสัมพันธ์แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะมีใครตอบโจทย์สำหรับคุณ คุณไม่สามารถรักใครให้ได้เท่ากับตัวเองหรือมากกว่าตัวเองได้เพราะว่าคุณนั้นเป็นคนที่เห็นคุณค่าในตัวเองพฤษภเป็นคนเก่งนะคะทำงานเก่งหาเงินเก่งจะเรียกว่าคุณเพียบพร้อมคุณ perfect แทบจะทุกด้านเลยนะมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้ขาดอะไรนะคะแล้วคุณก็ไม่ได้ต้องการให้ใครเข้ามาเติมเต็มอะไรให้กับคุณมันเหมือนกับคุณสามารถเติมเต็มให้กับตัวเองได้เวลาที่คุณอยากได้อะไรคุณต้องการอะไรทุกอย่างคุณทำด้วยตัวเองในแบบที่คุณไม่เคยง้อใครให้ใครมาทำให้กับคุณนะคะฉะนั้นคนที่จะตอบโจทย์สำหรับพฤษภน่าจะหายากนะมีคนเข้ามาได้เรื่อยๆอะค่ะแต่ความสัมพันธ์ที่เข้ามามันก็เป็นได้แค่ความเรื่อยๆมันยังไม่ได้มีความจริงจังหรืออะไรแล้วคุณเป็นคนที่มีกำแพงในตัวเองสูงมากรักใครยากทุกวันนี้ทำได้แค่แบบรักตัวเองเท่านั้นจริงๆไม่ได้แปลว่าพฤษภคุณไม่ได้มีหัวใจนะถ้าคุณไม่มีหัวใจคุณก็คงจะไม่ได้รู้สึกอะไรแม้กระทั่งรักตัวเองหรอกแต่ว่าการที่เราจะรู้สึกอะไรกับใครคนคนนั้นก็จะต้องเป็นคนที่เป็นโจทย์เป็นใจความหลักในชีวิตของเราแล้วก็ตรงโจทย์ตรงสเปคเราจริงๆอ่ะขอไพ่ราชินีดาบหน่อยนะคะพฤษภ ราชินีถือดาบเป็นไพ่9ดาบ ราชาไม้เท้านะคะ ไพ่เดวิล จริงๆแล้วชาวพฤษภคุณมีความอ่อนแอในตัวเองนะเป็นคนที่มีความเซนซิทีฟในตัวเองตัวคุณอะมีจุดอ่อนแต่ว่าเราพยายามที่จะไม่เปิดเผยจุดอ่อนนั้นให้ใครได้รับทราบคุณอะมีตัวตนลึกๆของความเซนซิทีฟอยู่ภายในนะคะคุณอาจจะเป็นคนที่แบบไม่ได้มั่นใจในเรื่องของความรักเรื่องของการคบค้าสมาคมมันก็เลยทำให้คุณเหมือนกับแสดงกำแพงของคุณออกมาหน้าด่านการที่คุณเป็นบุคคลเป็นตัวตนอีกคนหนึ่งในแบบที่คุณไม่ใช่ตัวตนแบบนั้นน่ะมันเหมือนเป็นการปกปิดหรือเป็นการกลบจุดอ่อนในความรู้สึกที่แท้จริงของเราหรือความเป็นตัวตนของเรา ดูจากไพ่นะคะ ราชินีดาบเข้ามา ภายนอกคุณดูเป็นคนที่วางตัวนะ เป็นคนที่ดูวางฟอร์ม เป็นคนที่แบบดูถือดาบดูอยู่ตลอดเวลา เป็นคนดุๆนะคะ มันเหมือนเป็นสิ่งเดียวที่จะป้องกันตัวของคุณเองให้ไม่มีใครนั้นสามารถเข้ามาทำร้ายความรู้สึกของเราได้ คุณทำตัวเหมือนคุณเป็นคนเย็นชา คุณพยายามทำตัวเหมือนคนที่เข้าถึงยาก แต่ถ้าใครได้รู้จักตัวตนของคุณแล้วว่าคุณไม่ได้เป็นคนที่เข้าถึงยากเหมือนกับสิ่งที่คุณแสดงออกมานะ มันเป็นเพียงแค่เกราะป้องกันของตัวคุณเท่านั้น เพราะว่าคุณอะไม่ได้อยากเจ็บปวดกับในเรื่องของความรักอีกแล้ว มันเหมือนกับคุณเคยผ่านอะไรมาเยอะอะเนี่ยทำให้กวางมองเห็นได้เลยว่าความรู้สึกลึกๆภายในของพฤษภอะคุณเป็นคนที่เซนซิทีฟมากนะในเรื่องของความรัก ถ้าคุณได้รักใครแล้วว่าพฤษภจะเป็นคนที่ค่อนข้างบูชาความรัก แล้วก็เป็นคนที่ยึดติดกับคนที่เรารักมากๆ ฉะนั้นการที่คุณเลือกจะรักใครสักคนน่ะ คุณรู้สึกว่าคุณต้องเลือกให้ดีๆ มันไม่ใช่การมองเพียงแค่ผิวเผิน เหมือนกับตอนนี้มีคนเข้ามาในชีวิตคุณเยอะมาก คนเข้ามาจีบคุณเยอะมาก คุณน่ะจะไม่หลงกลกับสายตาที่คุณมองใครคนนั้นนะคะ แล้วมันจะเป็นความรู้สึกรักขึ้นมาโดยทันที มันเหมือนกับว่าคุณแยกได้ว่าความรู้สึกรัก แล้วก็ความรู้สึกหลงมันแตกต่างกันยังไงทีนี้กวางขอเป็นไพ่สามไม้เท้านะคะ ราชาถ้วย จริงๆคุณก็เป็นคนที่คิดในเรื่องของความรักนะ ก็รู้สึกเหงา อยากจะเจอใครสักคนที่เป็นรักแท้ แต่ก็ไม่ได้รีบที่จะเจอในเร็วๆนี้เหมือนกัน แต่ในความคิดเราอะถ้าเราอยากจะมีความรัก หรือถ้ามันจำเป็นจะต้องมีวันใดวันหนึ่งอะ คุณก็จะต้องเลือกให้ดีๆอะ คุณต้องเลือกคนที่เป็นความรักสำหรับคุณจริงๆ เป็นคนที่เขารักคุณจริงๆ เหมือนกับที่ผ่านมาพฤษภน่าจะโดนหลอกมาเยอะหรือเปล่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ โดนหลอกให้รัก หรือเคยเจอประสบการณ์ความรักที่ได้รับบทเรียนราคาแพง มันก็เลยทำให้คุณเข็ด แล้วทำให้คุณรู้สึกว่าคุณจะไม่เดินไปเหมือนกับประสบการณ์ครั้งเก่าๆในแบบที่คุณเคยเดินนะคะ มันก็เลยทำให้คุณนั้นนะใช้เวลาในเรื่องของความสัมพันธ์มากเป็นพิเศษ แล้วคุณจะไม่ปล่อยตัวปล่อยใจของตัวเองนะคะ ให้ไหลไปกับสถานการณ์ตรงนั้นน่ะ คุณจะดูความเหมาะสมแล้วก็ดูความเป็นไปได้ ถ้าใครที่คุณรู้สึกไม่ชัวร์ ต่อให้คุณจะชอบเขาคนนั้นแค่ไหน แต่ถ้าคุณมองในอนาคตถึงความเป็นไปได้หรือไม่ได้ ก็จะไม่เผลอใจไม่เผลอกายของตัวเองนะคะ ให้ไหลไปกับบรรยากาศตรงนั้น คุณเป็นคนที่รักนวลสงวนตัว คุณจะไม่ยอมเป็นคนที่แบบมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งอะไรกับคนที่คุณไม่ได้รัก ความสัมพันธ์แบบผิวเผิน ถ้ามันไม่ได้จำเป็นอะไรมาก คุณคิดว่าไม่ต้องมีก็ได้ เดือนนี้นะคะ ความสัมพันธ์รักล้วนๆของคุณจะเป็นยังไงคะคนโสด ความรักล้วนๆนะคะ ของชาวพฤษภจะเป็นยังไงในเดือนนี้ ไพ่พระก็โสดนะ Tower โสดแบบไม่มีอะไรมาสั่นคลอนความรู้สึกของคุณได้อะไม่มีใครสามารถที่เข้ามาแล้วมาเปลี่ยนความรู้สึกของคุณได้ ความรักยังไม่ใช่คำตอบสำหรับคุณในตอนนี้ ความเหงาไม่ได้เป็นใจความสำคัญหรือไม่ได้เป็นประเด็นอะไรในชีวิตคุณมากนัก ความเหงาไม่ได้ทำให้คุณนั้นวิ่งไล่ตามความรัก คุณสามารถอยู่กับมันได้ ความเหงาไม่เคยทำให้เราเจ็บปวด อย่างมากก็แค่เหงาเท่านั้นเอง แต่สิ่งที่มันจะทำให้เราเจ็บปวดมันคือการเลือกผิดแล้วชีวิตมันเปลี่ยน มันเหมือนกับเราจะไม่เลือกผิดแล้วทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนอีกแล้ว ขอเป็น ความรู้สึกของพฤษภค่ะว่าคุณรู้สึกยังไงตอนนี้ The High Priestess The High Priestess มันก็เป็นไพ่ของความรู้สึกเหงาๆ คุณรู้สึกยังไง เด็กเหรียญแต่ก็ชินแล้วกับการที่เราอยู่ตรงนี้ ความเหงาเป็นเพื่อนที่ดี เป็น safe zone ที่ดี ความเหงาทำให้เรารู้สึกปลอดภัย 5ถ้วย ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้ชอบความรู้สึกที่มันเหงามากนักอะ แต่เราก็เลือกที่จะอยู่กับมันนะคะ เพราะว่ามันคือสิ่งเดียวที่เป็นเพื่อน และทำให้เรารู้สึกปลอดภัยแล้วก็สบายใจจากความสัมพันธ์ที่มันไม่จริงใจอะไรได้นะคะ คุณไม่ได้ขาดความรักหรอก เป็นคนที่รักตัวเองได้ และอีกอย่างคุณอยู่ได้ แม้กระทั่งคุณไม่จำเป็นต้องมีใครมารัก คุณก็สามารถอยู่ตรงนี้ได้โดยปลอดภัยนะคะ แล้วก็มีความสุข มันอาจจะมีช่วงอารมณ์ของความรู้สึกที่เราดราม่าบ้างอะไรบ้างนะ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาของคนโสดนะคะ ที่มันก็ต้องมีบ้างแหละ แต่มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะจัดการกับความรู้สึกนั้นได้ยังไง บางคนก็อาจจะใช้ความรู้สึกเหงาเนี่ยแหละ พิจารณามองเห็นธรรม มองเห็นความจริงของชีวิต พฤษภจะเป็นคนที่คิดอะไรลึกซึ้ง คุณอะเป็นคนที่ชอบตั้งทฤษฎี เป็นคนที่ชอบตั้งข้อสงสัย แล้วก็เป็นคนที่ชอบพิสูจน์ความจริง บางทีนะ ความเหงาของคุณมันอาจจะเป็นเครื่องมือที่ดีที่ทำให้คุณพิจารณาหลักธรรมอะไรได้ก็ได้ค่ะ เพราะเท่าที่มองดูอะมันเหมือนกับพฤษภค้นหาชีวิตในตัวเองเจอ แล้วการที่คุณเจอคำตอบของชีวิตอะมันไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องมีความรักเลย ทุกวันนี้คุณจึงเห็นคุณค่าในตัวเองแล้วก็รักตัวเองได้ไงคะ ทีนี้มาดูราศีที่เกี่ยวข้องนะคะ ที่อาจจะมีโอกาสเข้ามาในชีวิตคุณได้ มีบทบาทในชีวิตคุณได้ ไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อมนะคะ มีชาวมังกร มีชาวพฤษภ มีชาวมีน ธาตุดินนะมังกรพฤษภกัน ธาตุลมกุมตุลมิถุน ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู จริงๆ นอกนั้นจะเป็นธาตุเป็นราศีอะไรก็ได้นะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากๆนะคะ เพื่อนๆ ทุกๆคนที่ติดตามกันมาตลอด เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ใน EP ถัดไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาวพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ มวลหมู่นี้เป็นการพยากรณ์ดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับคนที่มีปัญหาความรักเข้ามานะคะ หรือว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เป็นการพยากรณ์ประจำเดือนสิงหาคมปี 2566 สำหรับหมวดหมู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไม่ได้มีพลังงานบวกอะไรนะคะ เราพูดถึงปัญหาล้วนๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเดือนสิงหาคมนี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น หรือว่ามีอะไรที่เราอาจจะต้องระมัดระวังตัวเพื่อไม่ให้เหตุการณ์นั้นนะคะมันเกิดขึ้นก็ไม่ได้อยากให้เพื่อนๆนะคะ เอาการพยากรณ์ของกวางนะไปอินในความสัมพันธ์อะไรกับของคุณมาก ฟังไว้เป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางนะ เพราะว่าเป็นการอ่านภาพรวมนะคะ ไม่สามารถที่จะอ่านให้ตรงกับทุกคนได้นะคะ กวางจับไพ่ขึ้นมา2สถานการณ์ เป็นสถานการณ์ฝั่งคุณแล้วก็สถานการณ์ฝั่งของเขา ชาวพฤษภลัคนาพฤษภนะคะคือผู้ที่เกิด 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายน ชาวพฤษภนะคะเจอสถานการณ์รักสามเศร้าเรา3คนมันเหมือนกับวันนี้เราพยายามที่จะตั้งคำถามให้กับตัวเองนะว่าเราเป็นส่วนไหนในความรู้สึกของเขากันแน่เขาเคยรักเราบ้างหรือเปล่าคุณน่าจะโดนความสัมพันธ์แบบปกปิดมีความลับหรือการ action ของเขามันมีอะไรบางอย่างที่มันไม่จริงสำหรับคุณมันเหมือนกับคุณไม่สามารถเชื่อถือในการกระทำของเขาได้แต่คุณก็เลือกที่จะรักเขาแล้วก็เลือกที่จะรอคำตอบจากเขาในขณะเดียวกันเขาน่าจะยังมีความสัมพันธ์เก่าๆความสัมพันธ์เดิมๆที่มันยังไม่จบหรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เขามีอยู่แล้วแล้วมันอาจจะยังไม่ได้มีการเคลียร์กับอีกฝั่งหนึ่งในขณะที่ตัวคุณนั้นน่าจะเป็นคำตอบที่ได้แต่รอคอยรอให้เขาทำตามคำสัญญานั่นแปลว่าพฤษภคุณเป็นฝ่ายรอความชัดเจนจากเขานั่นเองพฤษภบางคนนะคะอาจจะมีการ action กับชาวต่างชาติต่างภาษานะคะคนที่คุณคบด้วยอาจจะเป็นรักระยะทางไกลอาจจะเจอกันในสื่อโซเชียลก็ได้หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เรารู้จักหรือคุ้นเคยกันอยู่แล้วนั่นแหละหรือไม่คนคนนี้อาจจะเป็นแฟนเก่าของคุณก็ได้อะเพราะว่า Chariot มาตรงนี้ไม่จำเป็นจะต้องพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์แบบชาวต่างชาติก็ได้ถ้ามองในบริบทภาพรวมนะคะมันเป็นความสัมพันธ์แบบเข้าเข้าออกออกเป็นความสัมพันธ์เก่าใหม่อะค่ะคุณอาจจะเป็นคนเดิมของเขาในขณะที่เขานั้นก็น่าจะมีความสัมพันธ์อีกทางนึงนะคะที่มันยังคาราคาซังอยู่ตรงนั้นคุณอาจจะเป็นคนเก่าของเขาก็ได้หรือว่าเขานะคะยังพัวพันกับคนเก่าๆคนเดิมๆมันเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้เคลียร์ยังไม่ได้จบอะมันก็เลยทำให้คุณไม่แน่ใจในตัวเองว่าสรุปเราคือตัวจริงของเขาหรือว่าเราเป็นใครในชีวิตของเขาเราเป็นทางเลือกของเขา ที่เขาเก็บเอาไว้ในเวลาที่เขานั้นไม่สามารถที่จะไปตรงไหนได้แล้วเขาก็กลับมาหาคุณหรือเปล่า ทีนี้ต้องเปิดไพ่ขยายกันแล้วล่ะนะคะ โอเคพฤษภขอไพ่ขยาย6เหรียญค่ะ ราชาเหรียญ แล้วก็มีไพ่7ดาบ คุณก็แอบหวังเล็กๆนะว่าเขาจะชัดเจนกับเราความสัมพันธ์ ที่เขาเคยสัญญากับเราเอาไว้อะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะที่เขาเคยบอกกับคุณอะคุณหวังว่ามันจะมีอะไรที่เป็นจริงเป็นจังบ้างกับคำพูดของเขาแต่มันเหมือนกับว่าสิ่งที่เขาพูดมาคุณไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นจริงหรือไม่จริงเหมือนกับบางอย่างคุณก็เชื่อได้หรือว่าบางอย่างคุณอาจจะต้องหารครึ่งกับคำพูดของเขาค่ะเพราะว่าถ้าดูจากช้อยจากสถานการณ์ตรงนี้นะคะมันเหมือนคุณอยู่ในอาการของคนที่เผื่อใจเอาไว้ด้วยอะ แต่คุณก็ยังรอคอยในการเปลี่ยนแปลงจากฝั่งของเขานะคะที่เขาเคยสัญญากับเราว่าเขาจะพิสูจน์หรือทำอะไรให้คุณเห็นเป็นจริงอะค่ะแต่อีกใจหนึ่งสี่ดาบอะคุณก็เผื่อใจให้กับตัวเองด้วยไพ่ฝั่งของเขาเนี่ยค่ะ เขาได้เป็นไพ่เดทนะฝั่งความคิดของเขานะคะแล้วก็มีไพ่เดอะสตาร์ มันอยู่ในสถานการณ์ที่เขากำลังจะตัดสินใจจบปัญหากับสิ่งที่มันค้างคาอยู่กับฝั่งนั้นอาทีเนี้ยเดี๋ยวต้องขอขยายไพ่ให้มันชัดเจนกว่านี้นะกวางยังไม่ค่อยรู้คำตอบนะคะว่าไพ่อะต้องการสื่ออะไรไพ่เดทคืออะไรคะมันมีการจบในความคิดของเขา ราชาดาบ ไพ่แฮงแมน มันมีบางอย่างที่เขายังไม่สามารถจบจริงๆได้ มันอาจจะว่าด้วยเรื่องของความรับผิดชอบหรือว่าด้วยเรื่องของผลประโยชน์หรือข้อตกลงอะไรต่างๆนะคะที่เขายังไม่สามารถจบปัญหาตรงนั้นได้จริงๆอ่ะ นั่นก็หมายความว่าเขาก็ยังไม่สามารถให้ความชัดเจนกับคุณได้ณเวลานี้นะคะ ทุกอย่างจะเคลียร์หรือว่าทุกอย่างมันจะเป็นคำตอบช้อยเดียวเขาต้องจบปัญหากับอีกฝั่งหนึ่งให้ได้ก่อนแต่เท่าที่มองดูนะคะเดสสองดาบราชาดาบแฮงแมนแล้วก็มีไพ่เจ็ดไม้เท้าเข้ามาคือมันเหมือนกับว่าปัญหาอะไรก็ตามที่เขาสร้างขึ้นมา ปัญหาที่เขามีอยู่ที่มันค้างคา มันเป็นสถานการณ์ที่จบยากมากหรือมันเป็นปัญหาที่ยังไม่สามารถตกลงเคลียร์ใจกับอีกฝั่งหนึ่งได้ แล้วความชัดเจนที่มันจะเกิดขึ้นนะคะในเดือนสิงหาคมนี้นั่นแปลว่ามันยังเป็นไปไม่ได้นะคะพฤษภ ความรู้สึกของ ชาวพฤษภหน่อยค่ะว่าตอนนี้ชาวพฤษภลัคนาพฤษภคุณรู้สึกยังไงคะ สี่ถ้วยนะคะ คุณก็ได้รับความรักจากเขาในแบบที่เขาอาจจะใช้คำพูดใช้การ support กับคุณนะคะเพื่อให้คุณเห็นถึงข้อพิสูจน์ของเขาเนี่ยค่ะที่พยายามจะรักษาคุณเอาไว้ในความสัมพันธ์แต่ข้อพิสูจน์ของเขามันทำให้คุณรู้สึกเบื่อมันทำให้คุณรู้สึกว่ามันไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นเลย คุณต้องการคำตอบเดียวคุณต้องการ choice เดียว คุณอยากรู้ว่าเขาจะตัดสินใจยังไง Magician เราไม่ได้ไว้ใจเขาขนาดนั้นนะ บางทีคุณก็คิดนะว่าสถานการณ์ที่เขาสร้างขึ้นมา หรือปัญหาอะไรที่มันค้างคาที่เขาบอกว่ามันจบไม่ได้มันจบยากหรือมันจะเป็นเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ที่เขายังไม่สามารถจัดการได้อะ มันเป็นแค่วิธีการของเขาเพื่อจะถ่วงเวลาเพื่ออยากจะเก็บคุณเอาไว้ในความสัมพันธ์หรือเปล่าแล้วก็ยังอยากที่จะไปต่อกับอีกคนนั้นด้วยหรือเปล่าหรือว่าเขาอยู่ในสถานการณ์ที่มันจบยากจริงๆหรือมันเป็นวิธีการที่เขาตั้งใจที่จะทำให้มันเป็นแบบนี้เพื่อให้ความสัมพันธ์นั้นมันจบกับใครไม่ได้เลยสักคนนั่นก็แปลว่าเขาเลือกใครไม่ได้เลยสักคนใช่ไหมมันคือความรู้สึกของคุณที่คุณสงสัยอยู่ตอนนี้และคุณอยากได้คำตอบอะค่ะ6ดาบนะคะ มันเหมือนกับพฤษภคุณฝืนที่จะเชื่อเขายังไงก็ไม่รู้อะมันเหมือนคุณฝืนที่จะเชื่อคำพูดของเขานะเนี่ยคำสัญญาของเขานะเนี่ยทั้งๆที่คุณก็เห็นสถานการณ์ โดยรอบแล้วหรือว่าอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้มานานแล้วอะจนบางครั้งเราก็อยากจะตัดสินใจเดินออกไปจากตรงนี้เหมือนกันนะคุณไม่ได้หมดรักเขานะคะแต่พฤษภคุณหมดแรงที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ที่คุณไม่รู้เลยว่าอะไรมันเป็นเรื่องจริงหรืออะไรมันเป็นเรื่องโกหก เขาจะมีการ action ยังไง เขาจะมีการ action ยังไงกับพฤษภ หลังจากนี้เขาจะมีการ action ยังไงกับพฤษภคะ8ไม้เท้า เขาขอร้องหรือว่าอ้อนวอนให้คุณเชื่อเขาแน่นอนเลยอะมีไพ่8ไม้เท้านะคะแล้วก็มีไพ่ The Hierophant เข้ามาก็มองว่าช่วงนี้คุณไม่สื่อสารกับเขาหรือคุณดูนิ่งคุณดูเงียบพฤษภคุณไม่ได้มีคอมเมนต์อะไร กับสิ่งที่เขากำลังกระทำอยู่ตอนนี้คุณทำได้เพียงแค่เฝ้าดูอะค่ะมันเหมือนคุณไม่อยากที่จะถามในสิ่งที่คุณสงสัยอยู่นะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือเขาจะทำยังไงนะคะให้ทุกอย่างมันชัดเจนแต่มันเหมือนกับเขาได้รับ การ action จากฝั่งคุณอะที่มันดูเหมือนไม่มีการ action อะไรเลยที่มันดูเหมือนเงียบนิ่งไม่ตอบสนองอะไรกับเขาอีกเลยอะมันทำให้เขารู้สึกกลัวกลัวจะเสียคุณไปหรือกลัวว่าคุณจะถอดใจนะคะจากความสัมพันธ์นี้แล้ว The Fool มันเหมือนกับคุณนิ่งจนเขาไม่สามารถคาดเดาคุณได้อะพฤษภว่าคุณจะตัดสินใจยังไง มันเหมือนกับว่าณเวลาเนี้ยเขาต้องเป็นฝ่ายตัดสินใจเพื่อที่จะเลือกใครสักคนใช่ไหมแต่กลับกลายเป็นว่าตอนนี้สถานการณ์ที่คุณส่งถึงเขาอะมันเป็นอะไรที่เงียบมากเขากำลังคิดว่าคุณกำลังจะตัดสินใจเดินออกไปจากชีวิตเขาหรือเปล่ามันทำให้เขาแบบกระตือรือร้นน่ะมันทำให้เขาเพิ่งจะรู้สึกตัวได้ว่าสักวันใดวันหนึ่งอะ The Fool อะเขาต้องเสียคุณไปแน่ๆราชาถ้วย6ถ้วยอะ สิ่งที่เขาจะ action ก็คือการพยายามใช้คำพูดหรือพยายามทำอะไรก็ได้เพื่อให้คุณยังอยู่ในความสัมพันธ์นี้เพื่อให้คุณยังรอเขาทั้งๆที่ตัวคุณก็รอเขามาเสมอนะโดยที่คุณไม่เคยปฏิเสธไม่มีครั้งไหนที่คุณไม่รอ แต่สถานการณ์ตอนนี้ในฝั่งคุณที่มันดูเงียบๆที่มันดูเย็นชามันทำให้เขารู้สึกว่าเหมือนคุณกำลังจะตีตัวออกห่างจากเขานะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้กวางมองว่าเขาก็น่าจะเริ่มเห็นความสำคัญของคุณขึ้นมาบ้างนะพฤษภแต่สถานะระหว่างคุณกับเขาหรือสถานการณ์ใดๆอ่ะมันยังไม่ได้มีความชัดเจนไปมากกว่านี้ทีนี้ขอเป็น บทสรุปความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา บทสรุประหว่างคุณกับเขาเป็นยังไงคะ9ถ้วยนะคะ2เหรียญ ก็ยังเป็นสถานะแบบอยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคน เด็กถ้วยเป็นความสัมพันธ์วนไปเวียนมามันไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรจากเดิมนะคะ คือสถานการณ์มันเป็นยังไงมันก็เป็นแบบนั้นไม่ได้มีข้อแตกต่างอะไรเลยพฤษภ มันก็ยังเป็นเหมือนเดิมเท่าเดิมไปไปกลับกลับเหมือนเดิมเขาจะติดต่อกลับมาหาคุณบ้างบางครั้งก็ไม่ติดต่อบ้างแต่กลับกลายเป็นว่าตอนนี้เขาติดต่อคุณคุณเลือกที่จะเงียบหรือแบบไม่ได้มีการ action อะไรกลับไปมากนะคะ การที่คุณเงียบเย็นชาใส่เขา หรือเขาสื่อสารกลับมาแล้วคุณไม่ได้อยากแบบมีการ action กลับไปมันเหมือนคุณอยู่ในภวังค์ของคนที่กำลังพิจารณาอยู่อะ เหมือนกับถ้าเขาไม่ตัดสินใจชัดเจนมันถึงเวลาของคุณแล้วที่คุณจำเป็นจะต้องตัดสินใจแล้วก็กลับมารักตัวเองบ้างอันนี้แหละมันคือสิ่งที่ น่ากลัวสำหรับเขานะคะเพราะแทนที่เขาจะเป็นฝ่ายตัดสินใจเลือกกลับกลายเป็นว่าพฤษภคุณจะเป็นฝ่ายตัดสินใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อให้คุณหลุดพ้นจากความสัมพันธ์ที่มันวังวนอยู่แบบนี้ทีนี้มาดูราศีที่เกี่ยวข้องนะคะ เห็นเป็นชาวกุมเห็นเป็นชาวพฤษภเห็นเป็นชาวกรกฎเข้ามานะคะ เห็นเป็นชาวพิจิกนะคะธาตุดินมังกรพฤษภกันธาตุลมกุมตุลมิถุนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะนอกนั้นจะเป็นราศีเป็นธาตุอะไรก็ได้นะคะขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆทุกๆคนที่ติดตามกันมาตลอดเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะใน EP ถัดไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวพฤษภลัคนาพฤษภนะคะหมวดหมู่นี้เป็นการพยากรณ์ดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับ soulmate พลังงาน soulmate นะคะจะเป็นพลังงานของความสัมพันธ์ที่ยังดำเนินไปได้เรื่อยๆก็สามารถมีปัญหาเข้ามาได้ถึงแม้ว่าความรักความสัมพันธ์คุณจะดีอยู่แล้วนะคะก็เหมาะกับคนที่มีสถานะชัดเจนแล้วเป็นแฟนกันแล้วนะในหมวดหมู่นี้นะคะจะเป็นความสัมพันธ์เก่าใหม่ก็ได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเดือนสิงหาคมปี 2566 นี้นะความรักชาวพฤษภระหว่างคุณกับคนรักจะเป็นยังไงกวางจับไพ่ขึ้นมาเป็น2สถานการณ์นะคะจับเป็นสถานการณ์ฝั่งคุณแล้วก็สถานการณ์ฝั่งเขานะคะ หายใจลึกๆนะคะก่อนพยากรณ์นะ พฤษภเสน่ห์แรงนะแม้กระทั่งช่วงที่คุณมีแฟนอยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าพฤษภนะคะคุณค่อนข้างที่จะอยู่ในสังคมไม่ว่าคุณจะทำกิจการทำงานอะไรหรือจะมีการ action อะไรช่วงนี้มีคนเข้าหาคุณเยอะประเด็นน่ะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าใครเข้ามาหาคุณหรือว่าใครเชื่อมสะพานมาหาคุณประเด็นมันอยู่ที่ว่าคุณมีแฟนอยู่แล้วแต่มันก็มีคนเข้ามาหาคุณทั้งที่เขาก็น่าจะรู้นะคะว่าคุณไม่ได้โสดแล้วเนื้อหอมมากๆพฤษภช่วงนี้ถึงแม้ว่าคุณจะมีแฟนและนั่นน่ะมันเป็นสถานการณ์ที่คุณไม่สามารถไป control ได้ว่าจะมีใครเข้ามาหาคุณสิ่งที่เราทำได้ก็คือการที่เรา control ตัวเองให้อยู่ใน สิ่งที่มันถูกต้องและนั่นน่ะมันเป็นประเด็นนะคะเป็นที่ไปที่มานะทำให้ช่วงนี้คนรักค่อนข้างที่จะจับผิดการกระทำของคุณจับผิดคุณทุกฝีก้าวเลยช่วงนี้มันเหมือนกับพฤษภคุณทำอะไรไม่ค่อยสะดวกด้วยบริบทของคนรักน่ะชอบมีดราม่ากับคุณ แล้วคุณก็น่าจะมีคำอธิบายอะไรกับเขาในแบบที่เขาไม่พยายามจะทำความเข้าใจอะไรกับคุณเลยนะมันก็เลยเป็นความสัมพันธ์ที่ดูเหนื่อยหน่อยด้วยประเด็นที่ว่าคนรักนั้นอาจจะไม่ได้มีความไว้ใจคุณโทรศัพท์คุณวางอยู่ตรงไหนพฤษภนะคะคุณก็ ต้องดูดีๆนะคอยสังเกตดูว่าคนรักช่วงนี้นะคะชอบรีเช็คข้อมูลของคุณแต่ถ้าคุณไม่ได้ทำอะไรนะคะพฤษภเราก็ไม่จำเป็นจะต้องกลัวอะไรใช่ไหมแต่มันก็เป็นสถานการณ์ที่อึดอัดไงเพราะว่าไม่ว่าคุณจะขยับทำตัวอะไรยังไงนะคะคนรักก็มักจะจับผิดเรามากเป็นพิเศษนะคะคนมันฮอตนะต่อให้มี แฟนยังไงในช่วงนี้ ก็คือฮอตอะมีแฟนแล้วก็มีโอกาสที่จะมีตัวเลือกอื่นๆเข้ามานะคะ แต่คุณก็ยืนอยู่ในความถูกต้อง คนมันจะเสน่ห์แรงขนาดนี้เนื้อหอมขนาดนี้มันก็ช่วยไม่ได้ <laughs> ทีนี้ มาดูนะคะ ขอไพ่ The Wheel of Fortune เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้จริงๆ แล้วมันก็เป็นเรื่องที่ยากมากนะที่จะอธิบายให้คนรักเข้าใจ และอีกอย่างอ่ะพฤษภคุณน่าจะมีหน้าที่การงานนะที่มันจะต้องอยู่ในสังคมหรือว่าพบเจอผู้คนมากมาย แล้วก็ต้องอยู่ในความสัมพันธ์ที่ friendly กับคนหมู่มาก The Wheel สิ่งที่คุณคิดตอนนี้คือคิดอะไรคะ คุณไม่ได้สนใจตัวเลือกอื่นจริงๆนะ ต่อให้มีตัวเลือกอื่นเข้ามาคุณก็หันหลังให้ทุกความสัมพันธ์ เพราะว่าคุณมีคนที่คุณรักอยู่แล้ว ไอ้สะพานเนี่ยมันจะเชื่อมเข้ามาในชีวิตคุณน่ะ มันค่อนข้างที่จะควบคุมยาก แต่เราสามารถกระทำในสิ่งที่มันถูกต้องได้นะคะ ก็คือเผาสะพานนั้นทิ้งไป ราชาไม้เท้า คุณน่ะเป็นจุดสนใจของคนรอบข้างของคนหมู่มาก แต่คุณก็ไม่ได้ให้ความสำคัญหรือให้ความสนใจใครไปมากกว่าคนรักของเราเลย เพราะคนที่คุณแคร์ก็คือคนที่เรารักอยู่นะปัจจุบันนี้ แต่มันก็ติดตรงที่คนรักไม่เคยไว้ใจเรานี่แหละนะ ก็อาจจะทำให้พฤษภมีความรู้สึกที่น้อยใจบ้างอะไรบ้าง 5 เหรียญ คุณน่ะพยายามที่จะไม่อยู่ในสถานการณ์ที่มันเสี่ยงต่อการทำให้คนรักเข้าใจผิดนะพฤษภ นี่ขนาดพยายามที่จะหลบหลีกความเสี่ยงจากสถานการณ์ ตรงนั้นแล้วนะคะ คนรักก็ยังทำทีท่าที่จะจับผิดคุณอยู่ ก็เรียกว่าลดประเด็นดราม่านะคะ หรือว่าลดความเสี่ยงที่คุณจะต้องกลับไปทะเลาะกับคนรักก็แล้วกัน อย่างน้อยๆคุณก็ได้ทำอะไรนะ เพื่อเป็นการพิสูจน์หรือว่าเป็นการเคลียร์ความรู้สึกของคนรักนะ ให้เขารู้สึกสบายใจบ้างทีนี้กวางมาดูสถานการณ์ฝั่งของคนรักของคุณนะคะ Hermit เรามาดูไพ่ Hermit ใบนี้กันนะ โอ้เขาจับผิดคุณ แล้วก็ติดตามคุณเป็นเงาเลยตอนนี้ โดนติด GPS อยู่ตลอดเวลา ขอไพ่ขยาย Hermit หน่อยค่ะ Magician งานเข้าแล้วล่ะพฤษภ10 ดาบ อีกใบหนึ่งนะ แล้วก็มีไพ่ Death ดูสิ่งที่เขาคิดกับคุณนะ กวางจะบอกตรงๆเลยว่าเขาค่อนข้างที่จะมีอคติกับคุณนะคะ หรือว่ามีความคิดอะไรที่มันเป็นด้านลบกับคุณ เขาพยายามจับผิดคุณอยู่นะ Hermit Magician นะคะ10 ดาบเนี่ย แล้วก็มีไพ่ Death คือมันแปลอย่างอื่นไม่ได้เลย นอกจากว่าสิ่งที่เขาคิดตอนนี้เขากลัวจะเสียคุณไป มันเหมือนกับเขากลัวคนรอบข้างของคุณ เขากลัวสถานการณ์ที่คุณยืนอยู่ คือเหมือนกับเขากลัวทุกอย่าง เขาห่วงทุกอย่าง วิธีการอะไรที่เขาจะทำได้ ที่เขาจะสามารถรักษาคุณเอาไว้ได้ เขาจะทำทุกวิถีทางนะ คนคนนี้ เพราะเขาอะรักคุณมาก จนเขาอะไม่สามารถที่จะเสียคุณไปได้ อะไรก็ตามที่ช่วงนี้คุณพยายามอธิบายให้เขาฟังนะคะ หรือพยายามอธิบายให้เขาเข้าใจอะเขาจะมองทุกอย่างว่ามันเป็นเรื่องโกหก มันเป็นเรื่องไม่จริง เขาอยากฟังอะไรในสิ่งที่คุณอธิบาย อยากจะฟังตามเซนส์ที่เขา กำลังบอกตัวเขาว่ามันจะเป็นอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้ หรือว่าเขาจะฟังความจริงจากปากเราว่ามันไม่ได้มีอะไรเลย แต่มันเหมือนกับเขาเชื่อลางสังหรณ์ในตัวเองอะคนคนนี้เป็นคนที่แบบเหมือนมีเรดาร์ในตัวเองอะได้กลิ่นอะไรแปลกๆ หรือคุณขยับทำตัวอะไรนิดนึงอะเขาก็จะมองในแง่ลบไปก่อนอะนะแง่ในแบบสิ่งที่มันอาจจะจับผิดคุณไปก่อน แต่มันจะสามารถเปลี่ยนแปลงความคิดหรือเปลี่ยนแปลงอคติเชิงลบของเขาได้อะ มันก็ต้องค่อยๆปรับความเข้าใจกันหรือค่อยๆอธิบายกัน ตอนนี้ก็อาจจะยากหน่อยนะพฤษภ ขอดูค่ะว่าเขาจะมีการ action อะไรกับคุณคะในเดือนสิงหาคม 66 อัศวินดาบ สิ่งที่เขา action กับคุณก็คือตามหึงหวงคุณไงคะ ไม่มีอะไรมากเลย ช่วงนี้เขาไม่ค่อยมีเหตุผลอะไรด้วยนะพฤษภ เขาแค่มองว่าคุณดู proud คุณดูมีเสน่ห์นะคะ ดูมีแรงดึงดูด มันเหมือนกับวิถีชีวิตของคุณที่มันเปลี่ยนไป หน้าที่การงานที่มันมีการพัฒนามากขึ้น แล้วคุณยิ่งทำงานที่มันอยู่ในสังคมในคนหมู่มาก ยิ่งคุณจะต้องพบปะผู้คนนะคะ หรือว่าเจอกัลยาณมิตรมากมายนะคะ มันยิ่งทำให้เขาหวาดระแวงคุณมากขึ้น มันทำให้เขารู้สึกว่าคุณมีตัวเลือก เขาไม่รู้หรอกว่าคุณจะเลือกหรือเปล่า แต่เขาแค่รู้สึกว่าคุณมีตัวเลือกอะเขามองเห็นแล้วเขาก็เชื่อในสายตาที่เขามองเห็นว่าเฮ้ยสถานการณ์มันเป็นแบบนั้นจริงๆอะเขาก็กลัวว่าจิตใจคุณจะไม่มั่นคง กลัวว่าจิตใจคุณอะจะโอนเอนไปกับสิ่งใหม่ๆที่เข้ามา เขาจะ action อะไรยังไงกับคุณ ก็จะเป็นคนแบบไม่ค่อยมีเหตุผลเท่าไหร่ แล้วก็คนรักพฤษภเป็นคนที่ sensitive โคตรง่ายเลยอะ รู้สึกอะไรไปเองดราม่าไปเองนะคะ อะไรนิดๆหน่อยๆนะคะ เขาจะสร้างจินตนาการที่มันเวอร์วังอลังการ คือไปใหญ่ไปโตอย่างเงี้ย บางทีมันเป็นเรื่องนิดเดียวอย่างเงี้ยนะคะ มันไม่ได้มีอะไรจริงๆอะเขาจะคิดออกไปแบบนอกโลกหรือไปคิดไปไกลแบบ มันจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ บางทีเรดาร์ของเขามันอาจจะพังก็ได้ สิ่งที่เขากำลังจับผิดคุณอยู่ มันอาจจะไม่ได้เป็นสิ่งที่มีความจริงอะไรเลยนะคะ มันเป็นแค่ความหึงหวงเท่านั้นน่ะ เป็นความรู้สึกหึงหวง เป็นความหวาดระแวงนะคะ แล้วก็ทำให้เขา sensitive ไปเอง แล้วก็ช่วงนี้เป็นคนที่แบบอธิบายอะไรแล้วก็เข้าใจยากด้วยคนรักของคุณน่ะ โอเค ขอความรู้สึกของพฤษภหน่อย พฤษภช่วงนี้คุณรู้สึกยังไง สองถ้วย คุณอยากบอกว่าคุณรักเขาคนเดียว เวลาที่คุณรักใครนะคะ คุณจะซื่อสัตย์กับคนคนนั้น ต่อให้มีทางเลือกใหม่ๆเข้ามา ที่มันอร่อยกว่านี้ คุณก็ไม่ได้สนใจอะค่ะ เพราะคุณคิดว่าคนที่คุณเลือกนะปัจจุบันนี้คือคนที่ดีที่สุดแล้ว แล้วคุณก็ไม่สามารถที่จะปันใจให้ใครคนอื่นได้ ถึงแม้ว่าตอนนี้คนรักอาจจะแบบว่าไม่ได้ไว้ใจเราก็ตามนะ สองถ้วย หนึ่งเหรียญ สามดาบนะคะ The World ขออีกใบหนึ่งนะคะ สิ่งที่คุณรู้สึกเหรอ Devil เข้ามานะคะ คุณน่ะรู้สึกว่าคุณจำเป็นจะต้องรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ให้ดีนะคะ อะไรก็ตามที่คุณสามารถจะทำให้คนรักสบายใจได้คุณก็พยายามทำนะ ถึงแม้คุณจะรู้ อยู่แล้วว่าช่วงเนี้ยอธิบายอะไรไปนะคะ เขาก็ไม่เข้าใจอะไรเลย หรือไม่พยายามทำความเข้าใจเลย ช่วงนี้เขาจะไม่ค่อยใช้เหตุผลอะไรกับคุณนะ คนรักอะ่ะ เขามักจะใช้ความรู้สึกของตัวเองเป็นคำตอบที่เขาเชื่อว่าเซนส์ของเขาอะมันมีความแม่นมากกว่าที่เขาจะฟังคำอธิบายของคุณนะคะ แล้วมันก็เป็นแบบนั้นมาเสมอด้วยพฤษภ มันก็อาจจะเป็นโจทย์ที่ยาก สำหรับคุณนะที่จะทำให้คนรักอะเหมือนกับเชื่อมั่นในตัวคุณได้อะ แต่ในข้อเสียนะคะที่เรามองตอนนี้ในข้อดีนะถ้าเรามองในมุมมองดีๆนะว่าคนรักเขามีความหึงเราเขามีความห่วงเราขนาดนี้แล้วการ action อะไรของเขานะคะที่บางครั้งมันอาจจะไม่ถูกใจเรา ความที่เขาแบบอาจจะทำตัวไม่น่ารักใส่เราบ้างดราม่าใส่เราบ้างอะไรบ้างทุกอย่างมันก็เป็นใจความของความรักที่เขามีต่อคุณถ้าเขาไม่รักคุณเขาคงจะไม่หึงหวงคุณคงจะไม่เกรี้ยวกราด นะคงจะไม่โวยวายเพราะเขาเห็นว่าคุณสำคัญสำหรับเขา และเขารู้สึกว่าเขาขาดคุณไม่ได้และการที่ เขาแสดงออกมาทั้งหมดนั่นน่ะมันก็เป็นคำตอบที่คุณก็รู้ณปัจจุบันนี้อยู่แล้วว่าเขารักคุณแค่ไหนขนาดไหนนะคะมาดูราศีที่เกี่ยวข้องดีกว่านะคะพฤษภชาวมังกรนะคะ มีชาว มีธาตุดินนะคะมังกรพฤษภกันเด่นๆมาเลยคือชาวมังกรมีธาตุลมนะคะกุมตุลเมถุนมีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ โอเค นอกนั้นนะคะจะเป็นราศีเป็นธาตุอะไรก็ได้นะคะขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆทุกๆคนที่ติดตามกันมาตลอดนะเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ใน EP ถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย